สวัสดีครับมาพบกับเกม Alien Isolation ใน part ที่ ห้า แล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ต้อง อ่า ไปหา ห้องของด็อกเตอร์โม เล่นะฮะ
That's right. Along that corridor.
ใช่แล้ว สุดทางเดินเลย ถูกต้อง ปลดล็อกกันอีกสักครั้งจะเป็นไร ปึ๊บ ออฟ แอป โอเค เข้าได้
You're there. That's Morley's office.
ถึงแล้วล่ะโมเล่ ออฟฟิศ
The passcode should be in there somewhere.
รหัสคงอยู่ที่ไหนสักที่ในห้องนี้แหละ ลองดูในคอมก่อน จำนวนยาที่ลดลง ดรลินการ์ด เราต้องการยากระตุ้นอารมณ์มากกว่านี้ ยาที่เรามีตอนนี้เหลือน้อยมาก ดูเหมือนว่าคราฟแมนจะจ่ายยาเหล่านี้เหมือนแจกลูกอม บันทึกการเข้าออกของคลังยาบอกว่าคราฟแมนเนี่ยไปเบิกยาเหล่านี้มามากกว่า สิบหก ครั้ง ในช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา เราต้องจัดแจงจัดการการปันส่วนของยาให้ดี บุคลากรหลายคนบนยานต้องการยานี้เช่นกัน และยิ่งยานี้ใกล้จะปิดตัวลง ทุกคนก็เครียด คุณคุยกับคราฟแมนทีได้ไหม ถามเขาทีว่าเขาจ่ายยาให้ใครนักหนา นี่ไง passcode
Have you found the passcode?
เจอ passcode แล้วใช่ไหม
Look, we'll need the physical keycard too.
เราต้องใช้คีย์การ์ดด้วยนะ
Morley always kept it on him. Find him.
เขาเก็บไว้กับตัว ตามหาเขาให้เจอ โซนกักกันของโรงพยาบาลสำหรับผู้บริหารระดับสูงเท่านั้น โซนกักกันด้านเวชภัณฑ์ได้รับอนุมัติ ให้จำกัดจำนวนยาและเวชภัณฑ์ไว้สำหรับผู้บริหารระดับสูงและท่านนายพล ระบบจะสแกนการละเมิดการกักกันทุกๆ สิบห้า นาที รหัสคือ หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง
Warning.
ขอเตือน
Medical facility quarantine breach detected.
ระบบตรวจสอบของเขตกักกัน
Warning.
Relax.
แจ้งเตือนผู้บุกรุก
Medical facility quarantine breach
I'm just trying to find out what that is.
ใจเย็น
detected.
ตรงนี้เดี๋ยว ผมจัดการให้เอง
You focus on finding that keycard.
คุณตามหาคีย์การ์ดไปแล้วกัน บ้าเฮ้ย เซอร์เวสเตอร์พอลและการก้าวหน้าโดยจูเลียโจน ปัญหายอดฮิต ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย การที่คนเราแบกอาวุธเข้าไปในพื้นที่อาณานิคม ที่ที่กฎบังคับใช้อยู่ห่างไปหลายปีแสง ก็ไม่แปลกที่เขาอยากจะมีอาวุธไว้ป้องกันตัว เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงครอบครัวของพวกเขา พวกเราในที่นี่หลายคนสิ้นหวังและหวาดกลัว บ้างก็โกรธที่บริษัทปุ๊บปั๊บจะมาล้มละลายจะมาหยุดจ้าง ความโกรธบางส่วนลามไปถึงท่านนายพล ความรู้สึกทั้งหลายทั้งปวงนี้อาจจะทำให้สถานีนี้ล่มสลายเร็วกว่าที่คิด โอเค ไม่มีอะไรแล้ว
Look, we'll need the physical keycard too.
ต้องหาคีย์การ์ดด้วย เอ้ยมันพูดซ้ำนี่หว่า ตามหาคีย์การ์ดของดรโมเล่ อ๋อเฮ้ย Alien มาว่ะเฮ้ย
That is.
แอบก่อนแอบก่อน
You focus on finding that keycard.
ต้องหาคีย์การ์ดด้วย เออเออรู้แล้ว โอ้เสียงแม่งลั่นมาเลย บรรลัยแล้ว อยู่ใกล้ๆนี่เอง ความบันเทิง เสียงเพลงเล้าหรือกูเหลือเกิน เห็นหางไวๆแวบๆมันอยู่ไหนวะ อยู่ไหน ยังได้ยินเสียงเดินอยู่อะ อยู่ไหนหนอนั่นไงแม่งอยู่ในห้อง เห็นแล้วกูเห็นมึงแล้ว แอบหลังกล่องนี่แหละ เอาไงเอาไง มันเดินเข้ามาในห้องว่ะ โอเคมันเดินออก มันเดินวนขวาไปทางนู้น ค่อยๆเลาะ ไปไหนไม่รู้กูใส่ passcode แล้วหนึ่งเจ็ดศูนย์สอง อัปเดต map คิดไวทำไว ทำอะไรต้องไว วิ่งแล้วครับ เข้ามาในห้อง เอ่อเดี๋ยวก่อน เห็นกระเป๋าโดของอย่างไว เอ่อนี่น่าจะเป็นพื้นที่ที่
Morley, Morley.
ดร.มอลเล่อยู่ เอ่อค้นหาพื้นที่ที่ดร.มอลเล่อยู่ อืมอืมอืมโอเค ต้องไปคลำเอาสินะ จังหวะโลกๆเมื่อกี้ผมแอบเอามือถือถ่ายรูปไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปคลำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะ มันมาแล้ว เข้าตู้ก่อนแล้วเว้ย แอบสิครับ นั่นไงเหมือนมันเห็นเราแวบๆมันเข้ามาในห้องแล้ว อยู่ไหนหนอ มันรอเลยอ่ะมันรอดักเลยอ่ะ part นี้เนี่ย ปวดกระบาลคือการวิ่งหลบมันนี่แหละ ดักอยู่กลางห้องเลย คือถ้าจะผ่านไปยังไงก็ต้องผ่านมันก่อนอะ อืมมาใกล้ๆแล้ว มึงไม่มีธุระที่อื่นมั้งเหรอ <laughs> เหมือนมารอดักเราเลยโอ้ไปแล้วเว้ย วิ่งอย่างไว เช็คเรดาร์ เออเหมือนมันห่างไปไกลแล้ว ไกลจริงปะวะ โอเคออก มันไปแล้ว แต่ไปจริงหรือเปล่า เชียยังหลอน แวะสำรวจห้องนี้มีอะไร มีเซ็นเซอร์ เก็บได้ มีที่ให้แอบด้วย หืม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  หืม มันกลับมาเหรอ เข้าตู้ก่อนแล้วครับ เหมือนมันอยู่ใกล้ๆเราอะ
It is the morning. The sun is high in the sky. Soon it will begin to set.
อันไง
Dusk
คิดถูกแล้ว ที่กลับเข้ามา
The cycle begins again. Light to dark. Night.
พื้นที่ที่เราต้องไปค้นหาเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆนี่เองอะแต่แม่งไปยากเพราะว่ามี Alien นี่แหละ เฮีย เสียงแม่งลั่นมาเลย อืมมันอยู่ใกล้แบบใกล้มากอะ ใกล้เกิน เดินเข้ามาในห้องป่ะ โอเคมันเดินไปทางขวา งั้นเราออกซ้ายได้ไหม เลาะไปทางซ้าย วิ่งแล้วเว้ย อยู่ทำไม ไวให้ไว เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงโป๊ะโป๊ะแป๊ะอะไรวะ เออ ห้องนี้มันมีที่ save ดัก save ไปก่อนเลยดีกว่า เออวนเวียนกับภารกิจเดิมฮะ ต้องไปตามหาห้องที่ ด็อกเตอร์มอเล่อยู่ ซึ่งอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ โซนมันน่าจะอยู่ไม่ทิ้งกันจากแถวๆนี้แหละผมว่านะ ไปเช็คอีกทีนึง เอ สองเก้า ซี สองหนึ่ง เอ สองหก อืมสามห้องนี้สักห้องหนึ่งนี่แหละ งั้นไป ไม่อยู่นะ ไม่อยู่ไปนะ เดินทางตอนนี้แบบ โคตรเสียวโคตรระแวงอะ เดินม้วนกันอยู่นาน หาทางไปไม่ได้ฮะ ทางไหนอ่ะเฮ้ยช่องนี้หรือเปล่า นี่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ตรงนี้เปล่าไม่รู้ เข้ามา เป็นห้องทดลองอีกห้องหนึ่ง เป็นแลบ มีที่ save save ก่อนเลย สบายใจฝุดๆมา เช็คแผนที่ โอเคเหมือนเดินไปขวาขวา โซนนี้แหละที่มันวงๆไว้ โอเคเรามาอีกส่วนหนึ่งได้ฮะ ช่องนี้ก็เข้าได้ ประตูล็อก ดูซิว่า ไอ้นี่มันจะพาเราไปที่ไหน เหมือนจะเป็นอีกห้องที่อยู่ตรงข้ามกัน อ๋อ มันก็เดินได้ใกล้ขึ้น เลาะขวานิดเดียวก็ถึงเลยใช่ไหม ไม่มีอะไรนะ โอเค ซ้ายขวาเคลียร์ แวะเช็คแผนที่เป็นระยะ เราอยู่ในที่ที่เขาเรียกว่าไงนะ ในโซนพื้นที่ที่มันวงไว้ให้บังคับให้เรามาแล้ว ที่เหลือเราก็แค่ตามหาด็อกเตอร์มอลเล่ โอเค ไม่มีอะไร อันนี้ห้องขี้ <laughs> โอเค งั้นออก เอ ยี่สิบแปด เดี๋ยวก่อนนะ เอ ยี่สิบหก กับ ซี ยี่สิบเอ็ด เสียงแปลกๆ เฮ้ย Alien มา ชิบหายแล้ว ไปไหน ไปไหน เฮ้ยโลก โลก ใต้เตียง ใต้เตียงก่อน อ้าว เมื่อกี้เห็นตืดๆ มันมาหรือเปล่าวะเนี่ย เนี่ย นี่ไง นี่ไง อ๋อ เหมือนมันจะเดินอยู่ในช่องลมปะ มันไม่น่าจะอยู่หน้าห้อง ถ้าอยู่หน้าห้องมันคงต้องเข้ามาแล้วล่ะ ไม่รู้ละ รู้ว่าเสี่ยง แต่คงต้องขอลอง มีอะไรไหม ห้องเหมือนมันจะอยู่รายล้อมพื้นที่แถวนี้นะ โอเค อัปเดตแมปก่อน โอเค โอเค แผนที่มา ข้างหน้าคือ เอ ยี่สิบหก เช็คก่อนเลย ห้องนี้ก็ไม่มีอะไร ต้องเช็คแผนที่บ่อยนิดนึงฮะ พื้นที่แม่งกว้างใหญ่เหลือเกิน อืม ถ้าไม่อยู่แถวนี้ ผมว่าอาจจะอยู่ที่ห้อง ซี ยี่สิบเอ็ด สุดทางเดิน มีเก้าอี้รถเข็น แล้วก็ไม่มีอะไรหืมหืมหืม หืม มันมาเหรอ แอบก่อน เดี๋ยวว่ากัน เข้าห้องอย่างไว ไม่ใช่เข้าห้อง เข้าตู้ มาแล้ว กดคลิกขวา กด เอส ค้าง เพื่อกั้นลมหายใจ กั้นหายใจไว้ อือหือกระพริบแดง จะขาดใจตายแล้วมั้งเนี่ย ไปยัง หายใจหายคอได้ แต่มันยังอยู่ในห้องเนี่ยดิ เดินออกไปเถอะพ่อคุณ ไปทุลงทุลาที่อื่นบ้าง <laughs> โอเค มันออกซ้ายไปแล้ว เหมือนมันค่อยๆห่าง ไปเรื่อยๆ โอเค ออกมาได้แล้ว เราก็ต้องไล่สำรวจ พื้นที่แถวนี้ อัปเดตแมปก่อน หืม มันอยู่ใกล้ๆขวามือนี่หรือ โอ้นี่ไง เจอแล้วคีย์การ์ด ได้คีย์การ์ดแล้ว อ่า กลับไปหาดร.คาลแมนโอเค ว่าแต่ว่านะก่อนจะไป แวะค้นศพ มีข้าวมีของอะไรเหมือนจะเก็บเพิ่มไม่ได้ เอ่อโอ้โหแม่ง หนทางโคตรไกล ไป จะกลับไปถึงไหมเนี่ย หวังว่าจะยังไม่โดนแดกระหว่างทาง เออ ตรงนี้ก็มีทาง ยังไม่อ่านแล้วกัน เก็บข้าวเก็บของก่อน อ๋ออันนี้มันเหมือนจะลัดไปได้ป่ะ นี่ไงเราแฮ็ก เพื่อลัดไปได้ เฮ้ยผิด เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นๆ อันแน่ได้ยินเสียงเดิน เรียบร้อยแล้ว คนไม่โดนเสียบซะก่อนนะ ไอ้เหี้ยเสียงอย่างใกล้ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ เข้าตู้สิครับ แอป โอ้โห เส้นยาแดงผ่าเจ็ดผ่าแปด ไอ้บ้าเอ้ย อ๋อเหมือนเราเปิด shortcut ให้มันวิ่งง่ายขึ้น ห้องนี้มีที่ save ด้วย โอเคไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรงั้นขอ save ก่อนเลย save แล้ว ความสบายใจเริ่มมาเยือน หนึ่งเปลาะ อ่าฮะ โอเค ไม่มีอะไรให้เก็บเพิ่มเติม โอเคมันไปละ เห็นมันไกลออกไปในเรดาร์ งั้นเราก็เดิน กลับไป หาไอ้คัพแมน ใช่ป่าวะ คงใช่แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงมันมาว่ะ เสียงมันมาแต่ตัวมันยังไม่มาอูสับแล้วครับ ไปแล้วครับ คุณกับผมอยู่คนละจุดแล้ว โอเคตรงอย่างเดียว ไม่เอาแล้วเฮีย ด็อกเตอร์ ล่อกูมาตายชัด
Damn you, Coleman!
ๆบ้าเอ้ยครับ แมน
You knew that thing was here!
รู้ไหมว่ามีตัวอะไรอยู่ที่ นี่อ่ะ
Now that's unfair. I thought it might be there.
ไอ้บ้านั่นมันอยู่ใน
There's a difference.
ทุกที่แหละ
Now, the passcode.
ทีนี้รหัสคืออะไร
seventeen oh two, okay?
หนึ่งเจ็ดศูนย์สองโอเค
Now let's get down to the dispensary.
ทีนี้รีบไปที่โซนยากันเถอะ
Of course, of course. A promise is a promise.
เออได้ได้ได้ ได้
I'm sorry for putting you through this.
สัญญาเป็น สัญญาขอโทษทีแล้วกันที่ต้องพา
I'm going to step into the other room to punch the code in and prime the elevator.
คุณมาเจออะไรแบบนี้ ผมจะเอารหัสไปใส่อีกห้องนึง
Then we can use the keycard to take the elevator down.
จากนั้น เราจะใช้คีย์การ์ดในการเรียก ลิฟต์ลงมาได้ โอเคโอเค ก็ต้องตามนั้นแหละ กูจะไปเรียกร้องอะไรได้ เกือบตายแล้วนะจ๊ะ แล้วยังไง อ๋อ คีย์การ์ดเรียกลิฟต์เนี่ยเหรอ
There. I'll collect my things and we can leave.
นั่นแหละ ไปเก็บข้าวของ จากนั้นเราก็รีบเผ่น อืม ก็ตามนั้น ยังไง มันก็แถวนี้ไม่ใช่หรือ อ้าวเฮ้ย ทำไมเสียง อ้าว Alien มา ชิบหายแล้วครับแมน โดนลากไปแล้ว เออ กูคงต้องลงคนเดียวอีกแล้วใช่ไหม เออ ลิฟต์ตรงไหนวะ ลิฟต์เหรอ นี่เหรอ ไม่ใช่ อยู่ขวา ไปแล้ว เสียบคีย์การ์ด ไปแล้วนะจ๊ะ แม่งมาหน้าลิฟต์พอดีเลย ดีนะกดลิฟต์ทัน
Operate in this facility.
อ่า ตามหาเวชภัณฑ์ ตรงโซนแถวนี้สินะ กว่าจะผ่านตรงเมื่อกี้ไม่ได้ อู้ มีที่ save ครับ save อย่างไว วิ่งหลบ Alien มารุมมาตุ้มกันปวดกระบาลเลยเมื่อกี้ ตรงนี้เป็นโซนใหม่เรายังไม่เคยมา ประตูล็อก ถุงใส่ศพบานเลย ยังใช้งานไม่ได้ ต้องไปเปิดพลังงานให้มันกลับมาก่อน ประตูล็อก อ้าว เหี้ย แล้วคือยังไง มีอะไรบางอย่างตรงนี้ สตัน กระบองไฟฟ้าที่ตีแล้วสตัน กระบองไฟฟ้านั่นเอง อ่า เข้ามา พอดึงออกก็เข้าห้องนี้ได้ เอ่อ ไม่มีอะไรนะ Access Terminal อีกแล้ว การสอบสวนของท่านนายพล แฟรงค์ ฉันอยากคุยกับคุณ ที่เนี่ยมีศพเต็มไปหมดเลย ศพเหล่านี้มาจากห้องสืบสวนของท่านนายพล ทุกศพเป็นผู้หญิง มีแผลทะลุออกมาจากท้อง ฉันไม่รู้ว่าท่านนายพลทำอะไรกับผู้หญิงเหล่านี้ แต่ฉันต้องการดุลพินิจของคุณ และอยากให้คุณเชื่อใจฉันในเรื่องนี้ด้วย มาหาฉันที่ออฟฟิศที ลินการ์ด เจ้าหน้าที่การแพทย์อาวุโส แฟรงค์ ความเห็นของคุณที่ให้ล็อกดาวน์โซนพื้นที่พยาบาลเนี้ยได้รับการอนุมัติแล้ว ฉันคิดว่าตอนนี้การอพยพเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก จำเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ ตอนนี้ความเป็นความตายของคนเป็นเรื่องสำคัญ ดูเหมือนว่าท่านนายพลจะเอาแต่หมกมุ่นกับสาเหตุการตาย ถ้าคุณห่วงเกี่ยวกับเรื่องพลังงานการหมุนเวียนในห้องอะนะ คุณก็แค่ไปปรับระบบหล่อเย็นในห้องเก็บศพ และรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด จากลินการ์ด แสดงว่าพวกเหล่าหมอเนี่ยรู้เรื่องกันก่อนแน่ฮะ มีบางอย่างผิดปกติ Activate ระบบหล่อเย็น อ๋อโอเค ต้อง select เลือกจากตรงนี้สินะ ไฮโดรเจนหน่วย ยู หก มันหายไป ต้องหามาเติม โอเค อืม ใช่ตรงนี้ไหม ไม่ใช่ โอเค ตอนนี้ก็คือ มาที่ยาแล้วก็ อา งับ ได้เลือดกลับมาครึ่งขีด แวะไล่เช็คข้าวของในนี้ก่อน มีของให้เก็บ โอเค นั่นนะ มันมาเหรอวะ มีที่แอบ เหมือนมันอยู่หน้าห้อง ฝั่งซ้ายมือ จะเข้ามาไหมเนี่ย หรือว่ามันอยู่บนท่อระบายอากาศ หายไปแล้ว เอ่อ ฝั่งนี้ไม่มีอะไร
Medical facility recommends seeking medical assurance.
แท่งไฮโดรเจนมันหายไปอันหนึ่งอะ ต้องหาให้เจอ อืม มันก็เข้าไม่ได้ เก็บข้าวของ หืม หืม เสียงเดินมาเชียว กล้วยทอด แล้วทำอย่างไร ในเมื่อแท่งไฮโดรเจนมันหายไป อืม activate ไม่ได้ ของมันไม่ครบ อ๋อ ต้องกด E แล้วถึงจะดันสลิงเข้าทีละอันได้ รอบแรกผมอ่าน ลืมกด E นี่ไง ขาดอันนึงตามที่มีบันทึกไว้ในเอกสาร เอ่อ เออฝั่งขวาเขียวแล้ว อาจจะมีประเด็นอยู่ในห้องนั้น ยังไม่มีอะไรเนาะ ให้ผมเดินสะดวกเถอะ นี่ไงเจอแล้วสลิง เอ้ยโอเค ดูทรงแล้วเหมือนมันเดินอยู่ข้างบนมากกว่านะ จะลงมาเปล่า มันเดินอยู่ข้างบน ไม่ลงเนาะ เออ อย่าลงเลย อย่าลงเลย <laughs> โอเค เอาสลิงมาใส่ อันนี้ เสียบแล้วกด ทีนี้ห้องฝั่งซ้าย ก็จะเข้าได้แล้ว อ่า ไม่มีอะไรนะ เข้าห้องฝั่งนี้ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย นอกจากไอ้นี่
All transitory patients must supply their crew number and docking registration.
Samuels, there's a Doctor Lingard, senior medical officer.
ซามูเอล ดอกเตอร์ลิงการ์ดเจ้าหน้าที่การแพทย์ อาวุโส
Should be able to find out where they're keeping everything in her office.
เขาน่าจะรู้ว่าของเก็บอยู่ที่ไหน ต้องไปที่ออฟฟิศเธอ โชคดีนะ Repley เร็วหน่อย ถ้าทำได้ เออ จะพยายามแล้วกัน เราก็อยากจะเร่งให้เร็วกว่านี้นะ Samuels แต่กูก็ต้องหลบ Alien ไปด้วยนี่แหละ ทำให้ช้า หืมหืม ได้ยินเสียงกึกกึกกักกัก อะไรกัน มีประเด็นหรือเปล่า เนี่ย เหมือนมันเดินข้างบน เพราะถ้ามันลงมาเราต้องเห็นแล้วล่ะ ไปนะ งั้นเดี๋ยว save แล้วเดี๋ยวเราตัด part ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ